โอเคครับนะนะ มาตกกลางคืนนะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำ ผมก็ไม่ได้ เซียนอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็ตกกลางคืนเดี๋ยวเราจะใส่แท่งฟอสครับผม นี่นะแท่งฟอสฟอรัสนะครับ ดูนะครับ หักแล้วนะครับมันจะมีแสงนะครับอ่ะโอเคส่องดูมืดๆแล้วก็ ภายในซองแท่งฟอสเนี่ยเวลาซื้อมาเนี่ย ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับซื้อมา มันจะแถมท่อใสๆเงี้ยโอเคนะครับ แล้วก็ท่อใสๆร้อยไปก่อน นะครับท่อใสๆร้อยไปก่อนปุ๊บ อ้าวตะกั่ว โอเค ก็ใส่ตะกั่วไปครับ ใส่ตะกั่วมัดเหมือนที่เราตกปกติทั่วไปนี่แหละ นะครับ โอเค ใส่ตะกั่ว มัดทั่วไปเอ้า ชิบหายหล่น ได้แล้ว เดี๋ยวหลุดนะ เอ้า โอ้หล่นไม่ถูกที่จริงๆอ่ะตะกั่ว โอเค ปึ๊บ มันมี ทริคเล็กน้อยครับผมอ่าสำหรับตะกั่วตกปลากดนะ เนี่ยตะกั่วสังเกตนะครับ ต้องใช้ตะกั่วรูใหญ่นิดนึงเวลาวิ่งดีๆเวลาปลากระชากปลากินเหยื่อไปเนี่ย น้ำหนักของตะกั่วแทบจะไม่มีผลนะครับเพราะถ้าตะกั่วนอนที่พื้นใช่ไหมเวลาปลามันกินมันจะอิสระนะครับ แนะนำให้ รูตรงนี้ใหญ่ๆรูรูตะกั่วนะครับโอเคพอเราได้แท่งฟอสนี้เรียบร้อยนะครับขาวๆเนี่ย ก็เสียบไปเลยครับตรงสายเอ็น รูแรกๆจะฟิตหน่อยเสียบแค่ปลายๆพอก็พอครับก็รูดครับรูดเบาๆเดี๋ยวสายขาด แค่นี้ครับเอาแค่ระดับที่เราจะตก มันสัก เมตรนิดๆแล้วกันโอเคน้ำไม่น่าลึกหมายนี้ แค่นี้พร้อมตกแล้วครับ โอเค ไปครับลุยกัน เอา ตายอยู่แล้วเนี่ย โอเคนะครับ นะเราจะลงเบ็ดแล้วก็ปิดไฟนะครับ สอง สาม หักแท่งฟอสเลย แค่เลย โอเค ไฟ
เดี๋ยวรอดู
ปึ้งครับโดนแล้ว
อุ้ยเพิ่งลงเองนะ
เออ ลูกแรกโดนแล้วครับ
โอ้โห
มีตัวครับ
ไหน
นี่เห็นไหม
โอ้ โหยนี่ตัวใหญ่มากเลยเนี่ยเท่าฝ่ามือเลยเนี่ย
โอเค
ดูดิ
โดนนะครับตัวแรก
อะไรเพิ่งลงไม่ถึงนาทีเอง
<coughs>
ฮะ
เหยื่อนะเอหลิวสลัมครับผม
ไหนเหยื่อ
อ่า
สนใจ สั่งซื้อได้นะคะเดี๋ยวปักลิงก์ไว้ให้
โอเคนะครับเนี่ย